สวัสดีท่านผู้ชม ตอนนี้พวกเมียวมาอยู่บ้านเอียงก็เฮ้ย
คำสีดา คำ
บ้าน
คำสีดา
บ้านคำสีดาเมืองจำพรเนี่ยเนาะ เมืองจำพรทุกคน พากันมาเบิดทีมงานเลย ทีมงานสาวออนเฮ้ยสาวบังออนสวัสดีแน่
สบายดีท่านผู้ชม
หอบสินมา <laughs>
หอบสินสิเอาสินมาเปลี่ยน
หอบสิน หอบสินมานำ
ทำถาดใส่หมวกเลยมันแดด
มากับลูกหลานแต่ทุกคนพากันมายังเฮ้ย
มาร่วมดอกไม้มันนี้วัน
มาร่วมดอกไม้วันศิล
วันศีล
ร่วมดอกไม้วันศิลหม่องเขาเจ้าหักษาคนเนาะเฮ้ย
โดย
หักษาคนในรูปแบบว่าแนวแนวแนมบ่เห็นหั้นนะทุกคน แต่จักหน้อยเขาจะพาทุกคนไปเบิ่งบรรยากาศ
ไอ้ที่ที่นะ
จ้าสบายดีพี่น้อง มาสินขึ้นไปทุกคน เอาขึ้นก่อนในประจันละหนึ่ง
ลูกเขา
เอาเอาขึ้นก่อนฮุบสินฮุบสินพาบางยาพาพี่น้องสิพาไปเบิ่งบรรยากาศ
คันนี้ดอก
ยังยังบ่เคยมาจักเทื่อพี่น้อง
คือแฟนคันให้เขาได้หน่อยจ้าเขาเอง น้อยฉันฉันตัว
อันแปลงคันเนี่ยเขาจะมีเสียงก็เขาจะมีเสียงก็แปลงคันเนี่ยเบิ่งเรื่อง
เออเบิ่งนั่นแล้วเออวันนั้นแจ้งเลยแต่มาเสร็จแล้วนี่
เบิ่งน้ำ
เสร็จแล้วมันเบิ่งน้ำลังอัน
มีแต่เป่าก่อน
มีเป้าก้อนอัน
เอาเสียงของย่า
เออจะกระแทงเลยเอาปัดตอกใช้ได้ได้สามก้อน ดีงามดีงาม สบายดี
เลย ตอนนี้ก็เป็นพิธีเมียอาจจะเว้าเมียอาจจะบ่เว้าดังเด้อทุกคนเพราะว่าอยู่ในพิธีอันศักดิ์สิทธิ์เนาะก่อนที่เมียจะถ่ายเมียก็ขอเพิ่นถ่ายแล้วเนาะ
สวัสดีป่าลุง
จ้าหนูดาด้าเป็นผู้
สบายดีเนี่ย
สวัสดีป่าลุง
นี่ไงหลานข่อยเหลนข่อย
มามาได้ร้านจับก่อน มาพี่รัก
เป็นพิธีเด้อทุกคนถ้ามาก็จะมีดอกไม้ห้าคู่ดอกไม้ห้าคู่แล้วก็เงิน
โอ้แม่ได้นี่นะตั้งแต่เพิ่งมา
เป็นหยังเป็นหยัง
ก็ประมาณสิบบาทยี่สิบบาทอะไรเนาะทุกคน จั่งซี้
คนมีส่วนมาเติ้งโอ้ยได้มาผู้พาไปบอก
เป็นอะไรอันวานกลางตาหนึ่งนะดำนานะ
โดยโอ้ย
จอยดังปลาสูง ให้มันตรงกับบ้านสมน้ำเลยบุตรีดี สาธุเด้อปาลมีขอตนเจ้าช่วยปอง มาผู้ลูกอ่อนหน่อยให้โทษสำเร็จ
แม่แล้วไปสิ
โตมันเค็ดเร็วขวงบ่ลวงมาทั้งบ้านแนวพ่อแม่ลุงจางเอาบุตรีลูกอ่อน
สงสัยคุยโทรศัพท์
ให้มันหลอนดังด่างงามโกทุกประการ อันนี้ไงมันย่างตรงกับโลสมน้ำคือแต่เก่า เจ็บปวดเบื้องในเนื้อกะเป้าแฟน คุณพ่อแม่องค์แสนแม่นเจ้า เจ้าผู้ปวดอยู่เบื้องในที่ช่างสมอง เจ็บทั้งหัวอย่าได้มัวตาทาน ให้มาย่านมุตีข่อยไปมาคือแต่เก่า อันนี้มองแลเศร้าตนเจ้าอย่าได้มี ข้องอัปปีบ่มาไกลค่อยสร้างไล่หนีจาก ความลำบากลูกหน่อยค่อยต้องให้แลนหาย หายจะเด้อละบุตรีเจ้าซึนมันบ่พื้นดอกเลอลูกหลาสาแล้วที่อยู่เย็นโอ้ขอโทษน้องเป่านี้
เด็กน้อยสามคนก็พากันเป่าเนาะทุกคน
เป่าละบุตรีข่อยให้ดีไปส้มซืนมันบ่พื้นดอกลูกน้อยที่เย็นจอยทุกประการบ่ได้ทรมาน
แปลว่าให้อยู่ดีมีแรง
นกอะไรก็
หลาบุตรีตา
อยู่กับความเชื่อเด้อจ้ะอันนี้
ลูกคุณ เป็นอนุโทษลูกน้อยเห็นจอยทุกประการ
นี่รู้จักนบพร้อม
เมื่อได้โปรดได้เป็นเสียงไก่ย่าบ่ให้เกิดโลคาแก่ละบุตรีบางแม่พ่อแม่ลงสั่งบุตรีนางให้โทษประโยชน์ตั้งแต่กี่สูญเสียงมุนตะไลก็เอ็นหายหายโทษทันทีความเจ็บน้องอับปีแก่บุตรีบางแม่พ่อแม่ลงสางเสียหายไปพอลมเป่าคมมันมองแลเศร้าบุตรีคอยสิเป่านี้เป่าสระมานี่เป็นสิ่งกายยามันบ่เกิดโลคาแก่ละบุตตาบ้า
กันตกเบ็ดกันไม่เอาเม็ดเอา เอามา
สิบอกอยู่ไหม
เอามาเอามาเอามาได้ปะ จับเลย
โอ้
นี่แต่ว่าเดี๋ยวดูให้ ดูเขาได้ไหมอ่ะ เอามาซะเอามาซะ
ชื่อจังไรเลย
ฮะ
ชื่อจังไร
สื่อทรงทรงลาน เบิ่งเบิ่งไว้ช่องหูไว้หูหมอดูก็คือกัน บ่แม่นบ่แม่นหมอดูสิอีกเลย
เออ
บ่รู้
เดี๋ยวๆเอาตรง
เองคิดว่าเองอยู่เฉยๆน่ะ
อืม
น้องเจอดิ
บ่นเอิ้นก็ ธรรมดาคือเว้าแบบว่า แต่ว่า เนาะเว้าว่าเองบ่อยากได้คุย คนมักมัน บ่
เออเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวสิอธิบายตอนเบิ่งดวงมาเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสิอธิบาย อันเขาเจ้าว่า อันเดี๋ยวแป๊บนึงเด้อลูกเด้อ อันเพิ่นเบิ่งว่าเมียน่ะไปยุ่งกับผัวชาวบ้านเมียน่ะเมียบ่เคยไปหาจีบกับผัวชาวบ้านจ้าคนทุกคน ว่าซื่อๆบ่เคยไปยุ่งกับผัวชาวบ้านเลย
เออ
บ่เคยบ่เคยที่เข้าหาพ่อ
เองก็ยังตกใจเลยถ้าว่าเพิ่นว่าน่ะไปลอยมีตอนไหนคือว่าอยู่นำกันตลอดเลยเด้ทุกคน
อยู่นำกันตลอด บ่เคยบ่เคยลมกับคนที่มีผัวมีเมียบ่เคยจักเทื่อนะทุกคน แล้วก็ เพราะว่าเรื่องก็ คันกับผู้น้อยน่ะได้ว่าซั่นผู้น้อยน่ะกับผู้เฒ่าน่ะเขามีเมียแล้วว่าซั่น
หันนะ
เพราะว่า เรือคู่เขาแล้วยังว่าเราไปจีบทางใดอยู่พี่น้องแต่ว่าก็คือว่าแล้วนะทุกคนเบิ่งก็คือความม่วนความซื่นความหาอยากฮู้อยากเห็นธรรมดาซื่อๆเนาะเพิ่นว่าเฮาน่ะตะกี้นะเพิ่นว่าตะกี้น่ะดวงเมียน่ะอยู่สูงสูงเลย ตอนนี้ดวงอยู่ประมาณนี้เราว่า ก็บ่ฮู้เนาะทุกคนเนาะเมียก็ส่ำเก่าอยู่ตลอดเลยบ่มีคำว่าสูงหรือว่าต่ำส่ำเก่า ตะกี้เนาะฮวบความรู้สึกตะกี้น่ะเนาะพี่น้องกับ ตอนนี้ก็กำลังเดินทาง ออกจากบ้านคำสีดา บ้านคำสีดาเมืองจำพรเมื่อกี้นะถ้าท่านผู้ชมบ่ได้ยินก็ขอประทานอภัยด้วยทุกคนเพราะว่าอยู่ในสถานที่เขาเจ้าก็เลยบ่อยากเว้าเสียงดังเนาะ
เออนี่เข้ามาเอ็ด ไปจากคุณแล้วจะแก้ไปเปิดทางนี้
ไปทางนี้บ่
เออจะลง
โอ้ลืมเช้า
ลงนี่เหรอวะ
ลงทาง
อืม
โอ้ย ยังบอกแล้วว่าไอ้ลงกั้ม
เบาๆเด้อเด้อ
โอ้ โอเคโอเค
ส่งนมก่อน
อะไรอะชงนมเหรอ
ลูกนม
โอ้นั่นผู้ใดยังกินนมอยู่เนาะนี่เนาะ
เนี่ย
อ๋อ
ตะกี้ไปยังมีเบ้า
ปุ่นน่ะมีคนหน่อยมานำพี่น้องได้กินนมทรงทรง
มันตัดเอาเอาไม่ได้
อันจอดรถให้อัน ร้านชงนมน้องชงนมเลยเฮ้ย น้อง
จอดจอดจอด
อืม
เยอะ
ประสันนมหกไปเลย
เอากระโปรงไว้
ห้า
เดี๋ยวเด้อผู้ผู้ได้กินนมเด
ลุกเลยไหม้
นี่เสื้อสีชมพูนี่กินนม
ไหมสวัสดีไหม สวัสดีไหม
อ้ายยายากินนมเป็นสาวแล้ว
เออ ไปกัน
ทุกคนตอนนี้กำลังหาอาหารอาหาร
โอ้โห
<laughs> อาหารอาหารอะไรมาอยู่แถวป่าแถวดง
ลงทาง
ให้หยิบกลับมาหน่อยไหม
กลับบ่
ไม่ให้หน่อยเหรอ
อยากกลับปะ
ให้รถเข้าไปนะเข้าคนอยาก
ฮะ
นี่นำไปบ่
นำไปบ่
ไปเบิ่งในหมาแล้ว กลับบ่
จังหวะ
บ่หันอาหารคือสีซอกหรือคักแท้
อืม
อย่าบอกได้อันนั้นเลย
บ้าน บ้านกูเขาจะไปนี่
จักเลยมีหู
นากะลาบ่ นากะลาทำไมเนาะ
เบิ่ง
พวกเขามาของหนึ่งนี่มันไม่แม่นมีพวกเขาว่า พวกเขาคือหนึ่งของหนึ่งนี่
มีฮอตงัวฮอตควาย
มีมานักลาบ่
อันนี้นากะลาก็น้องไผ่นี่พวกเขาไปอยู่นี่
เชื่อบ่นะ ทางคือบ่แม่นนะเองว่ะ
เนาะ มันมันมันคือสิสุดสำนี่เนาะ
บ่แม่นนะ มาสุดเดี๋ยวได้น่ะทางกี่ไร่กี่ไร่
อืม
อืมไปกลับรถกลับดีกว่ามาฮอดแล้ว
แม่กลับมองใดแล้วบัดทีนี้เฮา
บางหนึ่งนี่นั่นเราได้ถามครับ
เบิ่งคนต่อเลยเขาจะถามเขาก่อน
เอ้ยบ่ได้บ่ได้บ่ได้
ว่าอย่าเว่าอันนี้เขาสั่งไปอันหนาผู้เบ้าหลงป้าแม่งผู้ชายหลงผู้เหมือนได้
ไป
บ่ได้บ่ได้พี่น้องบ่มีร้านอาหาร ไปทางไหนจะคือจะมีแต่แบบเทียงนา เห็นแต่เทียงนา
ตัว
ทิ่มไปละ
ตัวแหละแม่
ทุบทิมสปายเนาะร้านอาหารคักแน่ร้านอาหารตามสั่ง
ตัวเฮา
ทุกคนตอนนี้พวกเมียก็มาฮอดบ้านนากะลา เมืองสองคอนเนาะสิพาท่านผู้ชมไปไหว้พ่อปู่ จักสิว่าหยังต่อเนาะทุกคนเดี๋ยวตามมาเลยจ้ะ อ้าสะออนใจสิคนนี้ เสือก็เป็นเสืออันนะทุกคนอย่าคือมันหยับนั้นมันไม่ได้หยับนะทุกคนมันอันเป็นหมวกอัน ว้าวเนี่ย สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ อุ๊ยฉันคือบ่ได้แพ้วะบ่เป็นหยัง
เออโอเคไปอะไรเนาะ
มาไหว้พ่อปู่
เออเอาขอเด้อ
โอ้
ใส่เทียนอยู่บนอาหารนั่นเอง
พอแล้วบ่
ใส่เทียน
สองสี่ห้าแปดเก้า
เออ แล้วแต่ผู้อยากได้
โดย
นะ เราว่าไปเจรถไปทอด
เดี๋ยวไม่รู้
ทอดให้ได้เสียวเด้ แล้วห้องเขาบ่นั่นหรอก
เขาโลดเลย ใจชูใจชูใจโลด เขาไปเขาไปโลดเลย
แต่แต่ร้อง วิ่งน้ำกินเย็นนะ ฮะ นะ นะ ฮะ อะไร เราที่นั่นนั่นเย็นนั่นนะ นี่
หาวันชุตุตุตุ
สาธุสาธุ
จะปูจุตา
จะปูจะตา
นี่เจ้านายปู
เออ
นี่จะปูนังกะลา
จะปูนังกะลา
นี่ลูกหลานมาขอเด้อปู่เอ้ยนี่ขอแต่จุดแต่เทียน
เมื่อนั้นคือพันพระลูก
ขอลำขอรวยกวางขอมีขอไปกูยางปู่เอ้ย
เอาไปลง
ในใดเนื้อรวยน้อยให้มีลูกหลานลูกหลานไปทางบกแจ้งน้ำปักใจทางเราของลูกหลานแล้วรวยรวยเด้อปู่เอ้ย
พันเราไปคุย เรื่องร่างร่างคุย
สาธุ
นี่แม่นยังปู่เอ้ย
รอบ ตั้ง
ขอลูกหลานนี่กับคนชาวให้ชาวหน้าให้หน้าอยากกินข้าวก็ได้ขอหลายๆเด้อปู่เอ้ยลูกหลานเรือเราเรือแค่ลูกหลานเลยปู่เอ้ย
ทุกที่สอง ตัวอัน ตัวอันคือแก้ว แก้วกลายเป็นรถแล้วรถไหน
ฉันเรือเราเรือแค่ลูกหลานคือในนั้นปู่เอ้ยนี่แนวกินแนวอยากบริได้อยากลูกหลานมาถวายแต่ละมือแต่ละวันนะปู่เอ้ยจองเงินจองคำมาลูกหลาน
ไปออกอัน หกที่สองนี่ มัน ต่อ แล้วออกอันคุยที่หนึ่ง เมื่อละ
อยู่ดีมีแห้งให้มันนะยืนในกว้างกว้างลูกหลานกินยังกาได้รวยแห้งให้มีแน่ปู่เอ้ย
โอ้ยบ่คือ เกือบไหน
นี่แม่นยังปู่เอ้ยไอ้หน้าก็อยากกินเก่าอะไรเขาหลายๆนะปู่เอ้ยลูก
แก้วลูก
สาธุ
หลานเรือเราเรือแค่ลูกหลานด้วยปู่เอ้ย
สาธุ
ฉันเรือเราเรือแค่ลูกหลานกินในนั้นปู่เอ้ยแนวกินแนวอยาก
สาธุ
บริได้อยากลูกหลานมาสบายแต่ละมือแต่ละวันเนี่ยปู่เอ้ยกะลักมันยื
สา
นงานยืนเด้อ
สา
เงินคำกาหลักไหลไพ่มากมาลูกหลานนะได้รวยยังมีปู่เอ้ย
สาธุ สาธุ
มือไหนก็
เข้าไปเมีย
นั่งโดดไป
มือนี่ก็
อันนี้สิ
แล้ว
บริจาคของมัน
คนมารับนกเลย คนนั้น ก็นำลูกต่อไปใช้ได้สิบพัน รับเยอะ
ได้ทำให้ดำหนาบ่ล่ะบ่
ทาง นักไม่รู้ไม่ใช่ คุณลูกต่อเลย ว่าตัวก็บ่ให้ บ่ได้นับ
มันไม่เอาสิไหวปะ
บ่ได้นับว่าบ่ตก
ฮะ สิไหว
ไปให้เพิ่น ตักสาวพันธุ์นะทุกคนทำบุญกับเพิ่นก็ สาธุอะเด้อพ่อเอ้ย
ยังจะเฮานับถือ เลยเอ้ย
สาธุ สาธุอะเด้อพ่อ
นับถือเป็นในวันนี้นับเป็นยังจะดีเลย
สาธุ โดย
หาเงินหาคำอ้าวสาธุลาเลยเจ้าอยู่ดีมีแห้งไง
สาธุ
จุกข้างเรามันเงินมันเงินเด้อเงินคำกะหลังไหลไพ่มามา
สาธุ
หลานแล้วเนี่ยได้รู้เรื่องนี้มีลูกหลานสาธุหลานเอ้ย
สาธุสาธุ
ให้มันให้เงิน
สาธุมันยังคือกันเด้อพ่อเด้อ
<laughs>
โอ้บ่คำสีดา
โดยเขาเจ้าไปบ้านคำสีดา
มาสีดา คำสีดา เออ
เขาเจ้าไปบ้านคำสีดาแล้วก็เลยมาแล้วก็เขาปักซองต่อเลย
อ่า แล้วเอาแต่ถามเลยก็มาทางนั้นน่ะนะ
โอ้
พอจะปากว่าแม่งคนมาทางนั้นก็
แม่นคนนโมงเสียงสำเนียงสวรรณเขตนี่บ่
เออ ไปอยู่สวรรค์บ่
บ่เขาอยู่นโมงนี่ได้นโมงกับว่าสวรรค์
เอ๊ะ ถูกเลย
แต่ว่าแต่ว่าเขาเจ้าเขาเจ้าผัดกันบ้านนวะเขาเจ้า
เออถ้าว่าบ้านค่อยไล่นะ
โอ้ โอเคนะจ๊ะพี่น้องบัดที่นี้เมียวก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะเมียวก็ได้มาไหว้ ไหว้พระไหว้ยังน้ำเพิ่นเรียบร้อยบ่แม่นไหว้ไหว้พระทุกคนเป็นพ่อปู่พ่อปู่นี่เดี๋ยวจะมาที่ก่อน จะฮู้จักพื้นประวัติเราบ่ อ๋อบ่มีบ่บ่ฮู้ประวัตินะทุกคนแต่ว่าสถานที่นี้ก็เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เนาะ
ว่า ไปน้ำลังไม่ผู้ดอก
โอ้บ่มีผู้ฮู้ประวัติ
นี่จะพากันนับถือมาแต่ปู่แต่ปู่เลย
อืมก็จะนับถือมาตั้งแต่สิได้เนาะทุกคนเมียก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะท่านผู้ชมทุกท่านไว้ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อคลิปนี้เมียขอตัวไปแล้ว สบายดี